คำถามที่ว่า ไพ่ใบที่1กับคำถามที่ว่าคุณมีความเชื่อในเรื่องของลอยกระทงมากน้อยแค่ไหนนับ1นับ2นับ3คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นรูปปริญเด็ก บุคคลท่านหนึ่งรับปริญญานะครับแล้วก็ในมือถือลูกกุญแจก็คือความสำเร็จนะไขแห่งความสำเร็จนะครับจริงๆอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณมีความเชื่อ2แบบครับนะในบ้านสีขาวบางท่านเชื่อก็คือเชื่อเลยอยากจะลอยทุกปีพอถึงเทศกาลของประเพณีลอยกระทงนะก็อยากจะไปลอยเกือบทุกครั้งเลยแทบจะไม่พลาดเลยกับอีกกรณีหนึ่งคือไม่ได้สนใจเลยครับอะไรก็ได้ฉันมุ่งเป้าแต่ความสำเร็จมุ่งเป้าในสิ่งที่ฉันอยากทำปีนี้ฉันอยากพาลูกไปลูกอยากไปก็ไปแต่ใจตัวเองน่ะไม่ค่อยได้อยากไปไม่ค่อยได้อยากทำอะไรก็ได้นะทำอะไรก็ได้เพื่อทุกคนในครอบครัวคนที่รักเรายอมเสมอถูกต้องไหมครับใจลึกๆนะไม่ได้อยากไปบางทีก็เบื่อคนเยอะอะไรอย่างนั้นก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าไม่ได้อยากไม่ต้องไปทุกปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่อีกกลุ่มหนึ่งที่เลือกสีขาวก็จะแบบอยากไปอยากไปดูอยากไปดูแห่ไปแล้วก็อยากลอยกระทงหน่อยอยากไปดูร้านค้าอยากไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับอยากไปดูคนไปร่วมเทศกาลไปร่วมประเพณีลอยกระทงอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับก็เท่าที่ดูเนี่ยก็จะเป็นคน2กลุ่มไหนตอบหน่อยสิครับบ้านสีขาวมีคนที่แบบอยากไป แบบอยากไปทุกปีเลยนะกับอีกคนนึงคือจริงๆไม่ได้อยากไปหรอกแต่ที่ต้องไปเพราะว่าลูกหลานครอบครัวให้ไปก็ไป เป็นอย่างนั้นไหนลองตอบกันมาหน่อยครับคุณเป็นแบบไหนเนี่ยแต่จริงๆไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ครับลักษณะแบบนั้นคุณค่อนข้างจะเน้นในเรื่องของการทำมาหากินเน้นในเรื่องของงานเน้นในเรื่องของความเป็นอยู่มากกว่าในเรื่องของการที่จะไปลอยกระทงนั่นเองครับนะฮะโดยประมาณนั้นเนาะ นะครับไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยไม่อยากไปเลยฉันมุ่งมั่นทำของฉันดีกว่าขี้เกียจไปคนมันแยะนะแต่ถ้าเกิดว่า ใจมันชอบนะ ก็จะไปก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือชอบไปเลยอะไรก็ต้องไปกลุ่มทุกปีทุกปีจะต้องไปให้ได้ไม่ไปไม่ได้ลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเท่าที่ดูจากบ้านสีขาวภาพรวมก็คือไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่นะอยู่เฉยๆแล้วก็ทำมาหากินดีกว่านะครับนะหาข้าวหาปลากินดีกว่าดูทีวีดีกว่าดูเขาลอยกระทงดีกว่าเราไม่ไปหรอกแต่ว่าชอบดูเขาลักษณะไปชอบดูลักษณะแบบนั้นนะถูกต้องไหมครับนะโอเคสวัสดีนะครับพี่เบญจมาศนะฮะแม่แป้นบอกถูกต้องไม่ชอบไปนะน้องนาบอกถูกค่ะจริงค่ะพี่แก้วเป็นแบบนั้นคนในบ้านไปก็เลยต้องไป นะครับเอาละฮะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับพี่สำอางพี่สำอางเป็นอย่างนั้นไหม แม่ชีเป็นแบบนั้นหรือเปล่าพี่ซันคาสโนวาเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับถ้าเลือกได้ก็ไม่ไปก็ได้ขี้เกียจไปร้อนจะตายคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางทีอยากไปก็เพราะว่าครอบครัวนั่นแหละถ้าครอบครัวไม่ไปเราก็ไม่ไปเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับนะฮะ ใช่ไหมตอบให้หน่อยนะครับนะพี่สาวบอกถูกค่ะนะโอเคเรามาดูไพ่ใบต่อไปนะครับกับคำถามที่ว่า แล้วปีนี้ควรจะลอยหรือไม่ปีนี้ควรจะลอยหรือไม่นับ1นับ2นับ3คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ เป็นไพ่ผู้หญิงนะครับแล้วก็ถือแว่นขยายนะครับแล้วก็ใส่สร้อยคออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมดมีแหวนด้วยเนี่ยประมาณแบบนั้นเลยนะครับนะอ่ะปีนี้เหรอครับเหมือนเดิมไพ่บอกว่าดวงของคุณนั้นไป ก็ได้ไม่ไปก็ได้ไปแต่ส่วนใหญ่คุณเป็นคนชอบดูอ่ะคุณเป็นคนชอบรักสนุกหรือว่าชอบมองคนอื่นเขาอะไรเงี้ยไอ้ลอยยังไม่ได้อยากลอยหรอกแต่ไปดูเขาไปดูเทศกาลไปดู ประเพณีไปดูกิจกรรมต่างๆเนี่ยชอบไปดูไปดูเขาไปนั่งไปเดินเที่ยวนะไปช้อปปิ้งนะครับเหมือนตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยครับไปแฟร์เนาะไปเทศกาลไปแบบ fun fair มีความสนุกกับงานเดินหาของกินนะชอบอะไรแบบนั้นมากกว่าเนาะปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับคุณก็ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไพ่บอกว่าตามแต่ใจคุณเลยไม่ต้องถึงขนาดแบบว่าจำเป็นต้องไปอย่างบ้านสีแดงบอกเลยครับยังไงปีนี้คุณต้องลอยแต่บ้านสีขาว 50-50 ครับไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ครับนะไพ่ไม่ได้บอกเลยว่าปีนี้คุณต้องไปหรือไม่ไปเพียงแต่ว่าไพ่บอกว่าให้ดูให้ดีนะฮะในเมื่อคุณประสบปัญหาเรื่องการเงินไพ่สีขาวเป็นไพ่อีกบ้านหนึ่งที่การเงินออกเยอะมากสำหรับปีนี้นะครับนะการเงินต่างๆค่อนข้างจะมีที่ออกค่อนข้างแยะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีโอกาสในเรื่องของการที่จะลอยกระทงแล้วไซให้ไปขอต่อพระแม่คงคาต่อเรื่องทรัพย์สินเงินทองและขอให้ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลในวันรุ่งขึ้นขอให้คุณมีโชคมีลาภตามเป้าประสงค์อย่างที่คุณต้องการไว้นะครับไปก็ได้ไม่ไปก็ได้แต่ถ้าไปให้ขอเรื่องเกี่ยวกับการเงินโชคลาภนะครับ เพราะนั้นปีนี้แล้วแต่คุณเลยแต่ว่าตอนนี้ตอบมาก่อนนะฮะบ้านสีขาวส่วนใหญ่มีประสบปัญหาในเรื่องของการเงินอึดอัดเรื่องการเงินหรือว่าปีนี้การเงินจ่ายออกเยอะมากๆถูกต้องไหมครับ เป็นแบบนั้นหรือเปล่าไหนตอบหน่อยนะฮะโอเค แม่ชีบอกว่าพี่ซันบอกว่าไปก็ได้หรือไม่ไปก็ได้นะแม่ชีบอกว่าไม่อยากไปวัดค่ะลอยคลองหลังบ้านก็แล้วแต่ครับไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไงฮะตามนั้นเลยนะลอยที่คลองหลังบ้านก็ได้นะครับแต่ว่าแม่ชีก็ชอบดูนะชอบดูเด็กๆชอบดูลูกหลานอะไรอย่างเงี้ย นะครับนะอ่ะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าไหนตอบให้หน่อยครับนะสำหรับไพ่ใบที่2คุณมีประสบปัญหาที่อึดอัดอยู่โดยเฉพาะเรื่องการเงินถูกต้องไหมฮะถ้าเป็นอย่างนั้นช่วยตอบหน่อยหรือว่าปีนี้การเงินไหลออกค่อนข้างเยอะถูกต้องไหมครับนะฮะ โอเคมีใครตอบไหม อ่ะเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับนะว่า ถ้าสมมุติได้ไปนะครับลอยกระทงจริงๆนะถ้าได้ไปลอยกระทงจริงๆคุณควรจะทำเคล็ดลับอย่างไรนะ โอเคนะครับนับ1นับ2นับ3คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ได้เป็นรูปผู้ชาย2คนกำลังงัดข้อกันอยู่นะฮะอ่ะไพ่สีขาวนะครับนะคุณปีนี้คุณมีเคราะห์กรรมเยอะเหลือเกินนะครับไพ่มันขึ้นเลยว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยขัดขวางคุณหลายแบบมากเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานอยากมีงานเยอะกับงานลดลงอยากมีเงินเยอะเงินกับลดลงอยากมีแฟนคนรักที่ดีคนรักกับทำไม่ดีกับเราหรืออยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงก็มักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่เป็นประจำนะบอกได้เลยนะครับว่าใครก็ตามที่เลือกบ้านสีขาวนะคุณมีเจ้ากรรมนายเวรขึ้นมาขัดขวางแบบนี้เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับแนะนำนะใครก็ตามนะครับที่เลือกสีขาวให้ตัดเล็บนะครับถ้าได้ลอยกระทงนะให้ตัดเล็บนะครับให้ตัดเล็บนะให้ตัดเล็บของเรานะแล้วก่อนจะใส่กระทงนะเอามาใส่ถ้วยใส่ถุงแล้ววางด้านหน้านะครับจากนั้นสวดมนต์บทไหนก็ได้ครับแต่สำคัญที่สุดคุณต้องแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วเปรียบเสมือนว่าเล็บที่ตัดขอให้ เขาเรียกว่าอะไรนะตัดขาดจากกันขอให้ตัดขาดจากกรรมและเวรที่เจออยู่ ในปีนี้ขอให้หมดสิ้นหมดโศกหมดทุกข์หมดภัยขอให้ตัดออกไปนะครับก็ให้สวดมนต์นั่งสมาธิ แล้วแต่คุณจะสวดอย่างเดียวก็ได้จะนั่งสมาธิก็ได้เมื่อทำเสร็จแล้วต้องแผ่เมตตาเมื่อแผ่เมตตาเสร็จแล้วให้ค่อยคุณตัดเล็บก็ได้เอางี้ดีกว่าสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จก่อนนะครับหลังจากสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จแล้วนะครับให้คุณแผ่เมตตาพอแผ่เมตตาเสร็จนะครับนะให้ตัดเล็บเลยครับแล้วก็บอกเลยว่าให้ปลดเปลื้องกรรมปลดหนี้กรรมจากเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ข้าพเจ้าเจ็บปวดหัวใจขอฝากต่อแม่น้ำคงคาพระแม่ธรณีเป็นพยานพระแม่คงคาเป็นพยานโปรดเมตตาให้บุญกุศลครั้งนี้ส่งให้ถึงเจ้ากรรมนายเวรและตัดขาดจากกันให้หมดสักทีอย่าได้มีเหตุการณ์สิ่งใดเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าอีกเลยขอพระแม่คงคาพระแม่ธรณีจงรับและเป็นพยานด้วยเถิดนะครับ แบบนี้นะแบบนี้นะเนี่ยเพราะว่าเป็นรูปงัดข้อนะฮะจริงหรือเปล่าครับที่ปีนี้ของคุณเนี่ยเจอเจ้ากรรมนายเวรเยอะมากๆนะครับจากไพ่ทั้ง3ใบนะบอกได้เลยว่าคุณมีความอยากประสบความสำเร็จที่มากกว่านี้คุณอยากมีจิตใจที่ไปได้มากกว่านี้คุณอยากมีชีวิตที่สบายกว่านี้หรือสมหวังมากกว่านี้ถูกต้องไหมครับ คุณอยากมีชีวิตที่สมหวังกว่านี้คุณอยากมีชีวิตที่มันสบายอกสบายใจมากกว่านี้ถูกต้องไหมครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันติดติดขัดขัดติดติดขัดขัดไปหมดเลยเนี่ยคุณก็พยายามดูพยายามหาพยายามใช้พยายามดูแลทุกอย่างทุกสิ่งให้มันเป็นไปในระดับที่ดีอยู่ตลอดเวลาแต่มันก็ยังติดขัดอยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสปีนี้ถ้ามีโอกาสได้ไปลอยกระทงนะครับก็ถ้าจะไปกันก็ถ้าสมมติไม่ทันจริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะไปอยู่ๆอ่ะป้าไปลอยกระทงกันไม่เป็นไรก่อนที่จะ ถ้ารู้ว่าไปลอยกระทงเอากรรไกรตัดเล็บติดไปด้วยแล้วก่อนจะลอยกระทงนะให้แผ่เมตตาสัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุขอแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายนะให้คุณได้รับบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมาทั้งหมดตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้ให้หมดสิ้นหมดโศกหมดทุกข์หมดภัยแล้วก็ตัดไปด้วยแล้วก็แผ่เมตตาไปด้วยนะครับพูดท่องในใจก็ได้ไม่ต้องท่องบาลีก็ได้นะครับสำหรับสีขาวนะก็ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรและขอให้การตัดเล็บไม่ใช่ตัดเล็บครั้งนี้เปรียบเสมือนการตัดขาดจากกันระหว่างเจ้ากรรมนายเวรให้หมดสิ้นสูญไปขออย่าได้บังเกิดกับข้าพเจ้าขอพระแม่คงคาและพระแม่ธรณีจงรับและเมตตาให้การนี้สำเร็จด้วยเถิด แบบนี้เลยนะครับ